ไปต่อกันที่เรื่องราวของสองพี่น้องยอดกตัญญูนะคะ
อืม
คือในโซเชียลเนี่ยเขาแห่แชร์ภาพเด็กนักเรียนหญิงสองพี่น้องยอดกตัญญูค่ะ
ครับ
ว่าเขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนเนี่ยช่วยผู้ปกครองขายอาหารนะคะ แล้วก็หน้าตาของน้องๆก็สวยน่ารัก จึงเป็นที่ฮือฮาอย่างมากค่ะ จากกรณีที่มีเพจนะคะ ชื่อเพจว่าข่าวเด็ดชลบุรี โพสต์ข้อความว่าสองพี่น้องม.3 และป.4 ยอดกตัญญูใช้เวลาหลังเลิกเรียนช่วยผู้ปกครองมาขายโจ๊กและก๋วยเตี๋ยว ว่างงานค่ะ คือเวลาว่างเนี่ยก็มาหาเงินเพื่อเป็นทุนการเรียนมาตั้งแต่ช่วง 16:30 น.ถึง 23 น.เสาร์อาทิตย์เองเนี่ยก็อยู่จนถึงร้านปิดตี 2เลยค่ะ พิกัดอยู่ที่หน้าวัดชากสมอ ตำบลดอนหัวร่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี พร้อมกับภาพของสองพี่น้องนะคะกำลังทำโจ๊ก แล้วก็ต้มเล้งแซ่บเพื่อเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะเดินทางไปพบกับนางสาวชนทิชาสิมาตา อายุ 39 ปีเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นป้าของเด็กหญิงพัชรธรทองดีอายุ 15 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนผ่านทองต้นสน อยู่ชั้นม.3 นะคะ แล้วก็เด็กหญิงชาลิสาสิมาตาอายุ 11 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลตำบลดอนหัวร่อ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็น2พี่น้องกันนะคะ แล้วก็มาทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยก็มาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ น้องพัชรธรนะคะกล่าวว่าพ่อและแม่ต้องทำงานคนละที่ จึงมาอาศัยอยู่กับป้าค่ะ แล้วก็มาเรียนที่นี่ได้ประมาณ 1 ปีเศษ เลิกเรียนปุ๊บก็รีบกลับมาช่วยป้าจัดของทำอาหารขาย หลังจากนั้นค่ะ ก็ต้องกลับบ้านเพื่อทำการบ้าน แล้วก็พักผ่อนเพื่อไปเรียนตามปกติ แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมาตั้งแต่6ขออภัยค่ะ มาตั้งแต่ 4 โมงถึงตี 2เลยจนร้านปิด ส่วนสาเหตุที่ต้องมาช่วยป้าหาเงินแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าจะได้มีทุนส่งตัวเองแล้วก็น้องเนี่ยเรียนสูงๆ ทางด้านของนางสาวชนทิชาป้าของเด็กทั้งสองก็บอกว่าหลานทั้งสองคนไม่เคยเกเรค่ะ เป็นเด็กดีช่วยครอบครัวหารายได้หลังเลิกเรียนมาตลอด แล้วก็อยากจะฝากนะคะว่าหากใครที่อยากจะอุดหนุนก็มาได้เลยนะคะ ตามพิกัดร้านโจ๊กเจ๊หยกหน้าซุ้มประตูวัดชากสมอตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี